ครับผมอันนี้ก็เป็นแคร่ไม้ไผ่เนาะแคร่ไม้ไผ่นี้ขนาดอันตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่นะครับขนาดร้อยห้าสิบคูณด้วยสองร้อยอย่างเงี้ยเนาะแคร่ไม้ไผ่อันนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณตัวหนึ่งประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยบาทอย่างเงี้ยครับผมแคร่ไม้ไผ่นี่งานแคร่ไม้ไผ่นี่นะครับมันเหมาะกับงานที่ทำสวนทำไร่ ทำเอาไปวางนั่นวางนี่ใต้ถุนบ้านอย่างเงี้ยเนาะใช้งานได้ได้หลายปีแข็งแรงนะครับผมถ้าเราจะทำแคร่ทำอ่าไอ แคร่ขนาดใหญ่แล้วเราต้องมีขาล่อนอยู่อยู่สองขานะต้องต้องมีใส่ตัวไขว้ตัวไขว้อะไรด้วยงานออกมาก็จะออกออกมาดีและสวยด้วยอย่างเงี้ยเนาะ งานแคร่ไม้ไผ่ที่ทำทำไม่ยากครับผม พี่พี่ <coughs> พี่พี่คนไหนที่ว่าคิดอยากจะทำแคร่เนี่ยก็ลองทำดูที่บ้านเนาะ งานงานตัวนี้เราไม่ต้องป้องกันมอดก็ได้ครับผมคือเราทำใต้ถุนบ้านทำเสร็จแล้วก็เอ่อเอาไว้นั่งนู่นนั่งนี่รับแขกรับลูกค้านั่งทานข้าวเราเราใช้งานบ่อยๆนี้อ่ามอดแมลงก็ก็ก็ไม่ได้เข้าเข้ามายุ่งกับเราเท่าไหร่นะงานงานงานพวกนี้นะครับเป็นงานที่ว่าเราทำสวนจากสวนเราปลูกไผ่ของเราเองเงี้ยเอามาทำแคร่ขายมันก็ได้ก็ได้ได้ได้ราคานะครับผมงานแคร่งานอะไรประมาณนี้นะครับผม ถ้าสมมุติว่าถ้ามันงานแคร่เนี่ยเราก็ใช้ไม้อยู่สองประเภทเนาะ ส่วนมากผมก็จะใช้เป็นพวกไผ่ซางนวลกับไผ่ลวกอยู่อยู่ใช้อยู่สองอันนี่แหละ อ่ามีอะไรเปล่าลูก ขายแคร่พ่อหน่อยดิ ขายตัวเท่าไหร่จ๊ะ ฮะ ขายได้เปล่า ฮะ
ลาย
โอ้วันนี้ขายไม่วันนี้ขายของไม่เป็นเลยเอาแนะนำตัวหน่อยที่ลูก ขายเท่าไหร่จ๊ะ นะ
สองร้อย
ฮะ
สองร้อย
สองร้อยเหรอโอ้โหทำไมขายถูกจังอะลูก สองร้อยนี่ค่าไม้พ่อจะคุ้มไหมเนี่ย <laughs> ถ้าพี่ๆคนไหนเนาะที่ว่าจะปลูกไผ่แล้วเนี่ยเรานำมาแปรรูปเป็นชิ้นงานออกมาอย่างเงี้ยเราปลูกด้วยเราแปรรูปด้วยอย่างเงี้ยงานงานให้ให้ให้เราอ่ะงานงานของเราก็จะออกมามันจะขายได้ได้ราคาเนาะอย่างกับเราปลูกไผ่ซางนวลนี่นะ
ต้องการเงินให้หนูนะ
อะไรลูก
ต้องการเงินให้หนูนะ
ฮะ
อย่าให้แม่
จ้า
ถ้าไปซื้อของเมื่อไรจึงต้องเอาให้หนูดีหนูให้แม่ถ้าเด็กมันต้องให้นะ
อ่า อ่าจ้าอย่างกับการที่เราเอาเราปลูกเอาเราปลูกไผ่ไผ่หนึ่งไร่อย่างเงี้ยถ้าเราขายเป็นไม้ไผ่อย่างเดียวก็ได้ประมาณสี่หมื่นห้าหมื่นบาทอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าเราเอามานำมาแปรรูปอย่างเงี้ยเราก็จะได้ประมาณไร่หนึ่งประมาณสามแสนสี่แสนบาทอย่างเงี้ยเราขายในในราคาเนี้ยอันนี้ก็ใช้ไม้ไผ่ประมาณสักสามสักสามสักสามสามลำอะครับผมเนี่ยสามลำเราก็ได้ลำละสองร้อยบาทอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเราซื้อขายถ้าเราขายเป็นลำก็ได้ลำหนึ่งก็ได้ประมาณสักสามสิบบาทอย่างเงี้ยอยู่อยู่ที่ว่าพี่ๆเขาจะขายในในในส่วนไหนแต่ว่าเราขายลำเราไม่ต้องตัดนะอันนี้เราต้องตัดมาแล้วก็เอามาแปรรูปอย่างเงี้ยเรานั่งแปรรูปอยู่ที่บ้านก็ได้อย่างเงี้ยนั่งค่อยๆทำไป เรื่อยๆอย่างเงี้ยวันละสองตัวสามตัวมันก็พอขายได้นะเพราะงานแคร่เนี่ยมันมีตั้งแต่ยุคโบราณโบราณแล้วใช้การงานมาตั้งแต่นานมาเป็นงานอมเป็นผมถือว่าเป็นงานอมตะเนาะ อ่าพี่ๆบางคนอยากจะเอาทำเป็นเตียงนอนก็ได้นะเนี่ยเตียงนอนรับลูกค้าวางของวางนั่นวางอันนี้รับน้ำหนักได้เป็นหลายร้อยห้าหกร้อยโลได้ได้สบายเลยครับงานแบบแบบนี้นะมันจะแข็งแรงมากเลยครับผมกับงานแคร่เนาะ พี่ๆชื่นชอบในชิ้นงานก็ลองมาดูได้หรือว่าแวะผ่านเข้ามาก็ได้บ้านผมอยู่ที่เชียงใหม่เนาะอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เนาะเบอร์โทรผมก็เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง แปดนะครับผมกับงานแคร่ไม้ไผ่นะครับขอบพระคุณครับ